แต่ผมเห็นด้วยกับท่านพัฒนา เพราะกระทรวงมหาดไทยก็มีรัฐมนตรีช่วยอีก2ท่าน นะครับความจริงแล้วเนี่ย ฝาก ท่านอธิรัฐ ซึ่งเป็นรัฐมนตรีช่วยก็ตามนะครับลงไปในประชุมครม.ก็ฝากเรียนท่านนายกหน่อย ไปสอนมวยท่านรัฐมนตรีหน่อยนะครับ บอกเวลาจะมอบใครเนี่ย เจรจากันหน่อย ว่าเขาว่างไม่ว่างไม่ใช่อยู่ๆก็มอบไปอย่างเดียวแล้วก็ คนที่รับมอบบอกว่าไม่ว่าง คือจะมอบเนี่ยต้องมอบคนที่ว่าง นะครับไม่ใช่เอา คำกล่าวอ้างมาว่า ผมมอบไปแล้วแต่เขาไม่ว่าง เพราะกระทู้ถามสดเนี่ยมันเพิ่งเป็นเรื่องที่เพิ่งคุยกันไม่ถึงชั่วโมงที่ผ่านมา เพราะนั้นก็ต้องรู้แล้วครับใครว่างใครไม่ว่าง เพราะนั้นดังนั้นฝากท่านไปด้วยบอกว่าท่านประธานสุชาติสอนมวยมาหน่อย ในฐานะที่เป็นรัฐมนตรีเก่านะครับ ว่าจะมอบใครก็ให้มอบคนที่ว่างมาตอบนะครับจะได้ไม่เสียเวลาสภาไม่เสียโอกาส ในการตั้งกระทู้ถามของสมาชิกซึ่งเป็นเรื่องปัจจุบันทันด่วนเป็นเรื่องสนใจประชาชนเป็นเรื่องผลประโยชน์ประเทศชาติทั้งนั้นนะครับ ครับขอบคุณท่านพัฒนาก็ตั้งไปในอาทิตย์ต่อไปนะครับ